สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ครับวันนี้ต้องมารีวิวรถแม็คโครขนาดเล็กนะครับ เป็น KUBOTA นะครับ KUBOTA ตัวนี้รุ่น K022 นะครับ เป็นรถเล็กแต่มีลายเจาะนะครับ ลายหัวกระแทกใส่หัวกระแทกได้นะครับนี่ครับ ระบบลายหัวกระแทกนะครับ ก็มันมาอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ถ้านั่นก็ต่อเพิ่มได้นะครับ ครับสภาพสวยนะครับ คอนโทรลสั้น ปั๊มเฟืองนะครับ ช่วงล่างก็สวยนะครับ สภาพดีนะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อย แต่ว่าสภาพก็โอเคเลยครับ ครับบูมอาร์มเดิมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถเช็คนอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นช่องใส่แบตนะครับ นี่สภาพน็อตยังทองๆอยู่เลยครับ รถนำเข้าแท้นะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทย สภาพดีพร้อมใช้เลย นะครับ เดี๋ยวเราดู ด้านบนนะครับ เนี่ยครับ เครื่องยนต์นะครับ สภาพดีนะครับ สตาร์ทก็ควันดำนิดเดียวนะครับ มีนิดหน่อย นะครับ เครื่อง KUBOTA 3 สูบนะครับ ปั๊มเฟืองนะครับ ก็ ปั๊มเฟืองก็เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เร็วอะไรมากครับ ถ้าเทียบกับปั๊มนิ้วก็จะช้ากว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลย เป็นแบบหลังคานะครับ หลังคาเป็นไฟเบอร์นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ช่วงล่างสวยแท็กยางนะครับ นี่แท็กยางก็เดินถนนได้นะครับ ข้อดีนะครับ ซีลกระบอกนะครับ แห้งๆเลย บูมอาร์มสวยนะครับ พี่ๆท่านใดหาแมคโครอยู่นะครับ แมคโครนำเข้านะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ หรือให้ถ่ายรูปเพิ่มเติมอะไรก็บอกกันได้นะครับ ยินดีให้บริการ เดี๋ยวเราลองทดสอบระบบกันนะครับ เร่งเครื่องหน่อยครับ แล้วก็เนี่ยครับ ปั๊มเฟืองก็ แรงดีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เร็วอะไรมาก นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ตามตัวนะครับ ครับพี่ๆท่านใดสนใจครับ ก็สอบถามได้นะครับ เบอร์นี้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ